พุทธะ แปลว่า ผู้รู้ผู้ฉลาด ไม่ใช่ผู้โง่เราเป็นลูกชาวพุทธให้มีความรอบคอบในตัวของเราว่าตั้งแต่ตื่นนอนมานี้ถึงค่ำถึงเย็นกระทั่งถึงนอนหลับเราไปทำความเสียหายอะไรไว้บ้าง และเราทำคุณงามความดีต่อโลกและต่อเราอะไรได้บ้าง แล้วให้นำความคิดเหล่านี้มาทบทวนตัวเองถ้าเห็นบกพร่องตรงไหนให้พยายามแก้ไขใหม่เอาวันหลังตื่นขึ้นมาแต่เช้าพยายามดูตัวเองมันจะบกพร่องตรงไหนอีกวันนี้นะ เมื่อวานนี้มันบกพร่องสิ่งนั้นสิ่งนี้วันนี้บกพร่องอะไรอีกมาทบทวนตนเองเมื่อเห็นบกพร่องนี้พยายามชำระสะสางไปเรื่อยๆจนกลายเป็นบุคคลที่ไม่ลืมตัว มีความระมัดระวังหน้าที่การงานผิดถูกชั่วดีของตนรอบคอบกับคิดตลอดเวลาผู้นั้นมักจะไม่ค่อยผิดพลาดนะจะสมหวังอยู่ในบ้านในเรือนก็ชุ่มเย็นเพราะไม่ทำความชั่วช้าเอาไว้ ต่อผู้หนึ่งผู้ใดสถานที่ใดเรามาอยู่ในบ้านเรือนเราก็นอนก็ตาหลับสนิทตื่นขึ้นมาก็สาะแสวงหาผลประโยชน์ทั้งแก่ตนและส่วนรวมอย่าหาความเชื่อช้าละโมกให้ แก่ส่วนรวมซึ่งเป็นให้แก่ตนนั่นแหละอย่างนี้ใช้ไม่ได้ให้พากันพินิจพิจารณานี่คือเสียงแห่งธรรม <coughs> ที่นำมาแสดงให้พี่น้องทั้งหลายให้ชำระสะสาง <coughs> ที่อยู่ที่กินที่อาศัยสวยงามอร่ามตาภายในกายวาจาใจของเราก็ให้สวยงามอร่ามใจ ใจจะมีความสงบผ่องใสชุ่มเย็นนี่ละเมื่อใจชุ่มเย็นแล้ว <coughs> ไปนอนอยู่ในร่มไม้ก็สบาย อยู่